ซุปหน่อไม้ อืม บักแคนอืม คำยังไงขึ้นบ่ อืม ยอดกระถินอ่อน เป็นบ้านผมเอิ้นง่ายๆก็คือผักเกษตร สุดยอด เมนูบ้านๆแต่ว่าบอกเลยว่าแซ่บจริงจัง ผักคาดครับ งามๆ อื้อหือ มะเขือ เกลือคืน พี่น้องเอ้ยมาโผดคักแท้